วัฏจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงของทั้งดาวดีและดาวร้าย จะนำมาซึ่งโอกาสที่มาพร้อมกับอุปสรรค ลัคนาราศีพฤษภ สัญญาณแห่งโอกาสและความเสี่ยงทางการเงินที่จะเข้ามาพร้อมกัน การได้รับข้อเสนอการหยิบยื่นเอื้อประโยชน์จากผู้ที่มีตำแหน่งอำนาจเหนือกว่า และขณะเดียวกันทุกอย่างที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องยังไม่ควรประมาท มีสิ่งที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับอนาคตทางการเงิน เป้าหมายใหม่ๆ หรือต้องสะสางคลี่คลายปัญหาทางการเงินในอดีต เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม ส่วนอะไรที่คู่ควรอะไรที่ควรจะได้ ที่มาจากน้ำพักน้ำแรง สิ่งที่ทุ่มเทมา จะเริ่มออกดอกออกผล ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ทำดีจะมีคนมองเห็น และถ้าจะลงทุนในสิ่งที่ถูกโฉลกกับตัวเอง จากที่เป็นวิกฤตก็จะพลิกเป็นโอกาส มีโอกาสพบเจอบททดสอบในเรื่องของการงานภาระหน้าที่ ส่งผลให้ต้องตัดสินใจบางอย่างที่เกี่ยวกับอาชีพการงานเพื่อความมั่นคงในระยะยาว ความหมายทั้งหมดที่ว่ามานี้จะเกิดขึ้นเมื่อใดและเข้ามาในรูปแบบใดก็ได้ จากนี้ไปจนถึงสิ้นปี สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก สำหรับช่องนี้นะคะ การตีความจะยึดดูจากลัคนาเป็นหลัก ลัคนากับราศีต่างกันนะคะ ลัคนาจะหาได้จากการผูกดวงค่ะ ที่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ส่วนท่านใดนะคะที่ไม่ทราบเวลาเกิด ก็ฟังจากราศีตามเดือนเกิดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางได้ คลิปนี้นะคะ เรายังคงเป็นคลิปพิเศษอยู่นะคะ เราเพิ่งจบคลิปของพระราหูกับมฤตยูไป ส่วนคลิปนี้จะพูดถึงอิทธิพลของพระเสาร์กับพระพฤหัสค่ะ ที่จะย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้เหมือนกัน ซึ่งดาวสองดวงนี้นะคะ ถือว่าเป็นดาวคู่ตรงข้ามกันโดยธรรมชาติค่ะ ประธานดาวฝ่ายดีกับประธานดาวฝ่ายร้าย ดาวแห่งโอกาสนะคะ และดาวแห่งความมานะพยายาม แต่มักจะมาในรูปแบบของอุปสรรคค่ะ เพื่อที่จะดึงศักยภาพบางอย่างในตัวคุณออกมา สำหรับดาวพฤหัสนะคะ จะเห็นว่าหลังจาก สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ จะมีอิทธิพลอยู่ที่ราศีมิถุนและราศีกรกฎ ส่วนดาวเสาร์ก็เช่นกันค่ะ การขยับครั้งนี้นะคะ ก็มาเพียงแค่ชั่วคราว หลัง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ ก็จะถอยหลังกลับมากุมร่วมกับพระราหูที่ราศีกุม ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีกับปลายปีนี้นะคะ จะให้ผลที่แตกต่างกัน มาดูกันนะคะว่าคุณควรใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ ในช่วงกลางปี หรือนะคะควรเตรียมตัววางแผนสำหรับการเดินหน้าต่อ หรือว่าต้องปรับเปลี่ยนนะคะ มาตั้งรับประคับประคองสถานการณ์ในช่วงปลายปีอย่างไร แต่ก่อนที่จะไปฟังการพยากรณ์นะคะ เราขอประชาสัมพันธ์สั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะ S.Sister นะคะกำลังจะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น เป็นคอร์สออนไลน์ค่ะ อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ จะเริ่มกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ถือโอกาสนะคะที่ดาวสำคัญสำคัญย้ายค่ะ เป็นจุดตั้งต้นของการทำสิ่งใหม่ๆ หลักสูตร หก เดือนนะคะ คือเรียนกันแบบเอาไปใช้งานได้จริงค่ะ ไม่ใช่แค่รู้แต่ทฤษฎี ท่านใดนะคะสนใจอยากที่จะวิเคราะห์ดวงดาวเพื่อวางแผนชีวิตตัวเองได้ สามารถเข้ามาฟังเนื้อหาหรือว่าทิศทางการสอนก่อนตัดสินใจได้นะคะ ที่กลุ่มผู้สนใจเรียน การสมัครก็ตามหน้าจอที่เห็นอยู่นี้เลยค่ะ หรือท่านใดนะคะที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้แบบกระชั้นชิดแล้ว เป็นผู้ฟังใหม่ แต่ว่าสนใจอยากเรียน ก็คอมเมนต์ว่าสนใจเรียนไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะส่งช่องทางการติดต่อนะคะ เพื่อแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ ขอประชาสัมพันธ์สั้นๆไว้เท่านี้ค่ะ ซึ่งทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราอยากแนะนำเหมือนกันก็คือ อยากให้คุณดูคลิปนะคะของราหูที่เพิ่งทำจบไปเป็นหลักค่ะ เพราะว่าทั้งราหูและก็มฤตยูนะคะ เขาส่งผลอยู่ในตำแหน่งที่ตัวเองอยู่ณปัจจุบันนะคะ ไม่ขยับไปไหน อย่างน้อยนะคะก็หนึ่งปีครึ่งสำหรับราหู ส่วนมฤตยูนะคะมีผลถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งจะเหมาะนะคะกับการวางแผนภาพรวมได้ดีค่ะ ส่วนดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ ให้พิจารณาเป็นจุดเสริมค่ะ ทั้งด้านที่ดีและเสียประกอบกัน เพราะว่าดาวจะอยู่ในแต่ละตำแหน่งนะคะ แค่ชั่วคราว จะมาดีมาเสียนะคะ ก็ส่งผลแค่ช่วงสั้นๆ แต่ก็จะมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงพอสมควร แค่มาเร็วไปเร็วค่ะ การตีความจะแตกต่างกันในคลิปพิเศษทั้งสองคลิปนี้นะคะ แต่ก็ควรที่จะดูควบคู่กันค่ะ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ลัคนาราศีพฤษภ ดาวพฤหัสนะคะเป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือน มรณะและลาภะ หลังจากวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวพฤหัสจะเข้าไปอยู่ในภพกดุมภะ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ประมาณ ห้า เดือน และปลายปีที่ภพสหัชชะอีก แปดสิบสอง วันนะคะ ประมาณ สอง เดือนครึ่ง ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีทั้งคู่ค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะ คุณได้ดูคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเห็นว่าเราจัดให้ช่วงกลางปีนะคะ ลัคนาราศีพฤษภอยู่ในโซนสีเขียว แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีอุปสรรคค่ะ และปลายปีนะคะ อยู่ในโซนสีแดง ตรงนี้บ่งบอกแล้วนะคะว่าจะทำอะไรก็ควรรีบทำค่ะ หรืออะไรนะคะที่รับมืออยู่ก็ควรหาทางตั้งหลักปรับตัวให้ไว เพราะว่าช่วงกลางปีนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากๆสำหรับพวกคุณนะคะ จุดเปลี่ยนที่สำคัญสำคัญต่างๆจะอยู่ในช่วงนี้ การให้ผลนะคะที่เป็นไปในทางบวกนั้น มันจะต้องมาจากการใช้ชีวิตที่มีแบบแผนค่ะ ไม่ใช่การหวังพึ่งน้ำบ่อหน้า คุณคิดถึงหลักความเป็นจริงก็ได้นะคะ ว่าการใช้ชีวิตในสมัยนี้ของคนเราประมาทไม่ได้อยู่แล้ว แค่ใช้โหราศาสตร์ให้รู้จังหวะเวลานะคะ ว่าช่วงไหนควรทำอะไร หรืออย่างน้อยถ้าจะต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่หรือว่าเดินหน้าได้ช้า แต่ก็ยังดีกว่าที่จะเดินถอยหลัง และที่จัดให้นะคะอยู่ในโซนสีเขียวก็เพราะว่าคุณยังมีตัวช่วยค่ะ ทั้งดาวพฤหัสนะคะที่กลับมาเดินหน้าเป็นปกติในช่วงกลางปี และราหูที่เป็นเกษตรอยู่ในภพกัมมะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปกังวลนะคะกับโซนสีแดงให้มากจนเกินไปค่ะ ทุกอย่างวางแผนตั้งรับล่วงหน้าได้ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของแต่ละคนด้วย แต่ถ้าในช่วงสี่เดือนแรกของปีนะคะ คุณวางแผนหรือว่าตั้งรับได้ดี หลังจากนี้นะคะก็แค่ประคับประคองไปตามแผนที่ตัวเองวางไว้ค่ะ หรือปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ นี่จึงถือว่าใช้โหราศาสตร์ช่วยในการวางแผนได้อย่างแท้จริง ปลายปีนะคะ ดาวพฤหัสในภพสหัชชะก็มีความแข็งแกร่งค่ะ เป็นมหาอุด ถือว่ามีอานิสงส์ที่ดี แต่ก็มีจุดที่ทำให้สะดุดติดขัดอยู่นะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามช่องกันมา คุณจะรู้ว่าดาวส่วนใหญ่นะคะ มักที่จะโคจรวิปริตหรือว่าเดินผิดปกติกันในช่วงปลายปี หรือว่าสี่เดือนสุดท้าย ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ก็เช่นกันค่ะ ฉะนั้นนะคะ บางอย่างบางเรื่องคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือ มีแผนสำรองให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในช่วงนั้นด้วย และที่มีความสำคัญมากๆก็คือช่วงรอยต่อนี้แหละค่ะ เริ่มจากเหตุการณ์นะคะที่ไม่คาดคิดส่งสัญญาณให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างบ้างแล้ว อย่างลัคนาราศีเมษนะคะ ดวงเมืองที่เพิ่งทำจบไป เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ทำให้มีผลกระทบกับเรื่องอื่นๆตามไปด้วย ส่วนของพวกคุณนะคะ แรงสั่นสะเทือนจากการย้ายของราหู อยู่ที่เรื่องของอาชีพการงานโดยตรงค่ะ ฉะนั้นถ้าจะต้องมีความพลิกผันหรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับการทำงานนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงรอยต่อนี้ เราจะตีความควบคู่ไปเลยนะคะ ทั้งดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์ที่จะมีผลในช่วงรอยต่อนะคะ ยาวไปตลอดในช่วงกลางปีจะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ เกณฑ์ของการที่จะมีสิ่งที่ต้องเคลียร์หรือว่าสะสางเกี่ยวกับลาภผลบางอย่างค่ะ หรือว่าเป็นสิ่งที่ได้มาจากการขายทรัพย์สินที่ดินมรดกนะคะ เงินทุนต่างๆที่ทำไปก่อนหน้านี้ การตัดสินใจเรื่องของการเงินการลงทุนค่ะ หรือว่าคิดที่จะเปลี่ยนแปลงแหล่งรายได้นะคะ ที่บังเอิญนะคะ มีช่องทางโอกาสจากสังคมเครือข่ายคนรู้จักมาแนะนำ เริ่มที่จะมีสัญญาณที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างนะคะ ที่ไม่ใช่เรื่องปกติทั่วไปที่เคยทำ ซึ่งความเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ คือความโชคดีค่ะ ลาภผลที่ติดตัวดาวพฤหัสมา การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหลังจากนี้อาจจะมาพร้อมกับโอกาส ในการพบช่องทางรายได้จากเครือข่ายนะคะ คนรู้จักใหม่ๆ มีอาชีพพิเศษ มีงานเสริมเข้ามาให้ได้ทำ มีผู้สนับสนุนการหยิบยื่นเอื้อประโยชน์ในการทำงานค่ะ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ส่วนความหมายที่เกี่ยวกับความเป็นภพมรณะนะคะ อาจจะมีภาระที่ต้องเคลียร์นะคะ เกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง เรื่องหนี้สินเก่าๆ เงินประกันครบกำหนด หรือว่าได้เงินคืนจากลูกหนี้ มีคนชักชวนให้ไปร่วมลงทุนก็ได้ หรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย หรือว่าใช้เงินไปกับการประคับประคองกิจการงานที่ทำอยู่ ในช่วงรอยต่อนะคะ จากที่ดาวพฤหัสกุมลัคนาไปสู่ภพการเงิน ใช้ความเป็นตัวตน ใช้ความเป็นตัวเองให้เป็นประโยชน์ค่ะ ในการสร้างเครือข่ายสังคมนะคะ เพื่อนำไปสู่ช่องทางโอกาสในรูปแบบอื่นๆ หรือว่าต่อยอดจากสิ่งที่คุณทำ และในส่วนของดาวเสาร์เองก็เช่นกันค่ะ ช่วงรอยต่อจากภพกัมมะไปลาภะนะคะ จากที่รู้สึกว่ามีภาระหนัก เจอความท้าทายกับบทบาทหน้าที่ในรูปแบบต่างๆ เห็นผลลัพธ์บ้างไม่เห็นบ้าง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ทุกอย่างที่คุณปูรากฐานกันมา พอจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีเข้ามาให้ได้เห็นค่ะ ในภพลาภะนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายระยะยาวนะคะ และโดยทั่วไปนะคะ ดาวเสาร์เขาก็เป็นตัวแทนของการใช้เวลาอยู่แล้ว ไม่ใช่สิ่งที่จะเข้ามาแบบฉับพลันทันใจ ทุกอย่างต้องผ่านการมีแผนมีขั้นมีตอนนะคะ มีที่มาที่ไปค่ะ รวมไปถึงมิตรภาพนะคะ จากกลุ่มคนที่มีตำแหน่งที่เหนือกว่า จะเข้ามามีบทบาทหรือว่าราบผลอะไรบางอย่างของคุณค่ะ ถ้าคุณได้รับมอบหมายอะไรที่ต้องทำนะคะ ต่อให้จะมีความยากความท้าทายอยู่ในนั้น แต่ให้รู้ไว้นะคะว่ามันเป็นผลดีกับคุณในอนาคต หาทางฝ่าฟันไปค่ะ มองในทางที่เป็นบวกเข้าไว้ แค่คุณต้องแยกให้ออกนะคะว่าอะไรมันคือโอกาสหรือว่าอะไรคือการถูกเอาเปรียบ ดาวเสาร์นะคะจะทำให้คุณเปลี่ยนโฟกัสค่ะ ถึงจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้เพียงช่วงสั้นๆนะคะ แต่ก็เป็นความหนักแน่นแล้วก็ทรงพลัง เรื่องของความเชื่อความศรัทธานะคะ จะก่อให้เกิดเป้าหมายใหม่ๆ หรือว่าผลลัพธ์ที่ควรจะได้ ส่วนการรักษามาตรฐานที่ดีนะคะ จะนำไปสู่การได้รับการสนับสนุนการเป็นที่ยอมรับ และสุดท้ายการเรียนรู้นะคะที่อดทนฝึกฝนมานาน จะนำไปสู่การปลดล็อกนะคะ เพื่อโอกาสใหม่ๆ นี่มองว่าเป็นสามเรื่องเด่นๆของดาวเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะว่าไม่ได้ให้อะไรใครง่ายๆ แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งนะคะ ดาวเสาร์เขาก็ไม่เคยให้ใครจะต้องเสียแรงเปล่าเหมือนกัน มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวค่ะว่าต้องมีความอดทนและก็มุ่งมั่นพอ จากที่คุณทุ่มเทกับบทบาทหน้าที่นะคะ หลังจากนี้มองว่าเรื่องของการสร้างผลลัพธ์ผ่านเครือข่ายกลุ่มคนนี่แหละค่ะ ทั้งที่คุณรู้จักแล้วก็ไม่รู้จัก เหมือนกับว่าคุณจะต้องพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะขึ้นในรูปแบบต่างๆนะคะ หรือจากที่ทำงานคนเดียวก็อาจจะต้องไปเข้าระบบการทำงานที่เป็นทีม ไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานมิตรภาพหรือว่าเครือข่ายที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ อาจจะดูธรรมดาธรรมดาค่ะ ยังไม่ได้เห็นจุดเชื่อมโยงนะคะ ที่จะนำไปสู่โอกาสอะไรได้มากมาย แต่ว่าในบรรดาคนที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนี่แหละค่ะ จะมีบางส่วนนะคะ ที่เป็นมิตรภาพที่จะสามารถทำให้คุณมีลาภผลบางอย่างในระยะยาวได้ หรืออาจจะเป็นตัวเชื่อมโยงนะคะ พาไปพบเจอช่องทางโอกาสอะไรใหม่ๆ แค่ช่วงสั้นๆก่อนนะคะในช่วงนี้ เช่น ชี้แนะหรือว่ามีโปรเจกต์งานเข้ามาให้ได้ทำ หรือว่าไปเข้ากลุ่มอบรมเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ตรงนี้มันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ แต่ละคนคุณจะมีสัญญาณที่เข้ามาไม่เหมือนกัน อีกทั้งนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งการศึกษาเรียนรู้กฎหมาย ศาสนาการเดินทางไกล ผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ แรงผลักดันบางอย่างก็อาจจะมาจากคนที่อยู่ในความดูแลของคุณค่ะ หรือเขามีความศรัทธานับถือในตัวคุณ โดยเฉพาะใครที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ คุณจะรับรู้ถึงแรงผลักดันนี้ได้ดี ส่งผลให้คุณมองการไกลนะคะ คิดอะไรมีแบบแผนมากขึ้น อะไรที่คุณทำอย่างทุ่มเทนะคะ เพื่อพิสูจน์ตัวเองมา มาถึงจังหวะนี้จะมีคนมองเห็นค่ะ หรืออย่างน้อยผลงานก็จะเป็นที่ประจักษ์ แต่ว่าสมัยนี้นะคะ แค่รักษามาตรฐานที่ดีอย่างเดียวคงไม่พอค่ะ ต้องให้ผู้คนเข้าถึงได้ด้วย ตรงนี้ก็ต้องไปเพิ่มเติมในเรื่องของการสื่อสารการประชาสัมพันธ์นะคะ หรือว่าใครที่มีข้อพิพาททางกฎหมาย จังหวะนี้ก็เหมาะนะคะที่จะไปติดตามถามไถ่ มีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าเข้ามา แค่ว่าต้องทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องค่ะ แต่เนื่องจากนะคะ ดาวแห่งความเป็นมงคลและก็ความเจริญก้าวหน้านี้ของพวกคุณเป็นดาวบาปเคราะห์ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ที่พวกคุณจะต้องฝ่าฟันเพื่อให้ได้สิ่งที่คู่ควรจะได้ แต่ว่าถ้าทำสำเร็จมันก็จะคุ้มค่ามากค่ะ และก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่ข้อพิพาทนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ บางคนมีลาภผลจากทักษะการเรียนรู้บางอย่างค่ะ ถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานนะคะ ไปอบรม มีเกณฑ์ของการเดินทางเพื่อการต่อยอดบางสิ่งบางอย่างด้วย หรือนะคะ มีโอกาสได้ขยับไปทำงานที่ต้องใช้ความสามารถความรับผิดชอบที่สูงขึ้น หนักขึ้นก็จริงนะคะ แต่ว่าเป็นการปูรากฐานที่สำคัญบางอย่าง หรือว่าการมีลาภผลจากแดนไกล ใครที่มีเครือข่ายเพื่อนฝูงสังคมในต่างแดนนะคะ ก็อาจจะมีการชี้แนะหรือว่าเป็นตัวเชื่อมโยงนะคะ ให้คุณไปพบช่องทางโอกาสอะไรบางอย่างก็ได้ อีกทั้งเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะคะ อาจจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปค่ะ หรือจากที่เข้าใจผิดก็จะเข้าใจถูก บางคนมีโอกาสได้พัฒนาทักษะความรู้ที่ดูค่อนข้างจะเป็นหลักการหรือว่าเป็นอาชีพเฉพาะนะคะ เพราะว่าการมาของดาวพฤหัสในภพกดุมภะเนี่ย ไม่ใช่แค่แค่การทำมาหาได้แบบตรงไปตรงมานะคะ แต่ว่าอาจจะมีความหมายที่ลึกซึ้งหรือว่าสิ่งที่ซับซ้อนแฝงอยู่ เช่นนะคะ จากลาภผลที่ดูเหมือนจะไม่แน่นอน ตั้งใจว่าจะทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ แต่ว่ากลับกลายมาเป็นรายได้หลักค่ะ จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น ซึ่งคุณจะเห็นแล้วนะคะว่าทุกการได้มาต้องมีการลงมือทำนะคะ มีการปูรากฐานมาก่อนหน้านี้ บางคนนะคะวางแผนมาล่วงหน้าด้วยซ้ำค่ะ ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะ ยุติรูปแบบการทำมาหาได้แบบเดิมๆค่ะ เช่นว่าลาออกจากงานนะคะ เพื่อมาทำในสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้ ตรงนี้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าใครมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอย่างจริงจังนะคะ แบบหน้ามือเป็นหลังมือ ตรงนี้ก็ให้ทราบไว้ด้วยค่ะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากราหูในภพกัมมะ หรือบางคนนะคะประสบกับวิกฤตค่ะ มีเหตุให้ต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่าง เพื่อไปคว้าโอกาสอะไรใหม่ๆ ทำให้เข้าใจหรือว่ามีมุมมองนะคะ เห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ เข้าใจในสัจธรรมแบบลึกซึ้งได้มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะมีทั้งจากสว่างไปสว่าง และจากมืดไปสว่างค่ะ ซึ่งสัญญาณที่จะทำให้คุณรับรู้ได้นะคะสำหรับบางคน หากใครนะคะยังคงยึดติดกับการทำมาหาได้ในรูปแบบเดิมๆ คุณจะรู้สึกนะคะว่าหาเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ บางครั้งนะคะเราก็ต้องยอมรับในโชคชะตานะคะ ว่าถ้ามันจะต้องถึงจังหวะเวลาที่ต้องเปลี่ยนหรือว่าต้องปรับตัว เราก็ต้องลองดูสักตั้งค่ะ แม้ว่าดูแล้วนะคะทางข้างหน้ามันอาจจะมีความเสี่ยง หรือว่าต้องเสียสละอะไรบางอย่าง แต่นั่นแหละค่ะ วัฏจักรของโอกาสในรอบใหม่ๆนะคะ ที่คุณจะได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตมันกำลังเริ่มขึ้น ซึ่งการมาอยู่แค่ช่วงสั้นๆของดาวทั้งสองดวงนี้นะคะ อาจจะทำให้แค่จุดประกายบางสิ่งบางอย่างกับคุณก็ได้ สำหรับดาวพฤหัสนะคะ ในตำแหน่งนี้เราสรุปได้ว่า รายได้ที่มั่นคงนะคะ จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลง และการเข้าใจในคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ไม่ใช่แค่นะคะ การหามาได้แล้วก็ใช้ไป แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องของการเงินค่ะ เปลี่ยนความรู้สึกต่อคุณค่าของตัวเองนะคะ หาให้เจอนะคะว่าตัวเองเหมาะกับอะไร ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการสร้างเสถียรภาพที่ยั่งยืนในอนาคต ส่วนดาวเสาร์นะคะ ถึงแม้จะอยู่ไม่นานเหมือนกัน แต่ก็น่าจะทำให้คุณนะคะ มีแผน หรือว่าเริ่มบุกเบิกปูรากฐานอะไรไว้เพื่ออนาคตล่วงหน้า จะเห็นผลนะคะในระยะยาวค่ะ จะให้เริ่มเข้าใจนะคะว่าลาภผลที่แท้จริงคืออะไร ไม่ใช่แค่เงินนะคะ แต่มันคือเป้าหมายที่คุณเลือกแล้วเท่านั้นค่ะ และพอรับชมมาถึงช่วงนี้นะคะ ก็น่าที่จะได้เห็นรูปสินค้าที่ปรากฏขึ้นเป็นระยะค่ะ ตรงนี้แนะนำเผื่อไว้นะคะ กลับมาลองกดเข้าไปดูภายหลังก็ได้ ตัวสินค้าในแต่ละคลิปนะคะ จะปรากฏในหลายรูปแบบค่ะ ทั้งที่อยู่มุมด้านล่างซ้าย หรือว่าด้านล่างใต้คลิปไปเลยนะคะ และพอคลิกเข้าไปดูก็จะปรากฏรายละเอียดขึ้นมา ในขณะที่คุณยังรับชมคลิปอยู่ด้วยก็ได้ สินค้าที่อยู่ใน YouTube นะคะ จะมาจากร้านค้าใน Shopee ค่ะ ใครที่เป็นลูกค้าของ Shopee อยู่แล้วนะคะ ก็จะเข้าถึงสินค้าได้ไม่ยาก สำหรับคลิปนี้นะคะ เราขออนุญาตฝากสินค้าเหล่านี้ไว้ค่ะ เผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะคะ บางส่วนก็เป็นสินค้าที่เราใช้อยู่เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ เรามาดูช่วงรอยต่อระหว่างภพกระดุมพระไปที่ภพสหัชชะของดาวพฤหัสในช่วงปลายปีกันบ้างค่ะ ซึ่งดาวเสาร์นะคะ เขาก็จะย้ายกลับมากุมร่วมกับราหูในภพกัมมะ สำหรับดาวเสาร์นะคะ เราตีความไปแล้วนะคะ เพราะว่ามีความเกี่ยวข้องกับราหูโดยตรง ฟังในคลิปของราหูนะคะ ว่าดาวคู่มิตรในรูปแบบของดาวบาปเคราะห์เขาจะส่งเสริมกันในรูปแบบไหน สำหรับดาวพฤหัสนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนผ่านจากการพัฒนาคุณค่าภายในนะคะ แล้วก็การเงิน ไปสู่การติดต่อสื่อสาร การแบ่งปัน และการสร้างเครือข่ายคนรู้จัก ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะค่ะ การขับเคลื่อนของคุณจะมีคนบุคคลที่สองที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ในช่วงรอยต่อนี้นะคะ จะเริ่มมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ การเดินทาง รวมไปถึงการแสดงออกที่ชัดเจนมากขึ้น บางคนนะคะมีวิชาความรู้นะคะ สิ่งที่ฝึกฝนมาเริ่มที่จะนำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เริ่มที่จะอยากแบ่งปันหรือว่าสอนหรือว่าถ่ายทอด ในสิ่งที่ตัวเองรู้นะคะ หรือว่าในช่วงกลางปีนะคะ ที่ดาวเข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพการเงิน ยังมองเห็นโอกาสที่จะทำให้งอกเงยได้อีกค่ะ มีการขยับขยายลงมือทำแบบจริงจังมากขึ้น เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในการเริ่มต้นเรื่องของการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ ใครที่ยังคงรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่เก่งนะคะ เริ่มฝึกทักษะในการพูดไว้นะคะ คุณมีโอกาสได้ใช้ค่ะ ตำแหน่งนี้เป็นเกณฑ์ของการเดินทาง ไปได้ทั้งระยะใกล้และไกล ในช่วงปลายปีนะคะ หลายๆคนคุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ค่ะ หรือว่าบางทีนะคะ ไอเดียความคิดที่ได้มันก็จะมาจากการพาตัวเองไปเข้ากลุ่มเข้าสังคม ที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน หรือไม่นะคะ ก็จะเริ่มเข้ามามีตัวตนนะคะ มีการขับเคลื่อนอยู่บนโลกออนไลน์ คนที่ใช้ทักษะในการสื่อสารหรือว่าเทคโนโลยีนะคะ ความทันสมัยได้เก่งคุณจะได้เปรียบ ทำได้หลายรูปแบบนะคะ ตรงนี้ต้องพิจารณาจากสิ่งที่ตัวเองถนัด จะเริ่มมีการต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ค่ะ แล้วก็จะเหมาะมากนะคะ ถ้าจะประชาสัมพันธ์สินค้าหรือว่าบริการ โดยผ่านการเล่าเรื่องค่ะ ทำให้ผู้ฟังเห็นภาพนะคะ หรือว่ารู้ที่มาที่ไป ตรงนี้ต้องใช้ทักษะของการสื่อสารเข้ามาช่วย หรือจากที่เป็นคนที่มักจะเก็บอะไรไว้กับตัวเองนะคะ ไม่ค่อยกล้าพูดกล้าแสดงออก ก็จะเริ่มถ่ายทอดหรือว่ากล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดมากขึ้น ตำแหน่งนี้นะคะ จะเน้นไปในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ค่ะ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้มันจะมาจากการสื่อสารของคุณด้วยส่วนหนึ่ง ซึ่งตรงนี้นะคะ มันจะมีทั้งด้านที่เป็นบวกและลบ เพราะว่าคำพูดของคนเรามีพลังนะคะ ใช้ให้ดีมันคือโอกาส แต่ว่าถ้าใช้พลาดมันก็คือตัดโอกาสได้เหมือนกัน หรือถ้าใครนะคะมีสิ่งที่กำลังซุ่มทำหรือว่าฝึกฝนอยู่ จังหวะนี้มีโอกาสที่จะได้นำทักษะเหล่านั้นมาใช้ หรือว่าเปิดตัวสินค้าบริการที่คิดค้นขึ้นมาได้ในช่วงนั้น แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าช่วงปลายปีจัดให้อยู่ในโซนสีแดง ทุกย่างก้าวยังไม่ควรประมาทค่ะ แต่ว่าทุกอย่างสามารถวางแผนล่วงหน้าได้ หรืออย่างน้อยก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา และจะว่าไปนะคะ นี่เป็นเพียงแค่ช่วงทดลองนะคะ การมาของดาวเสาร์ ของจริงจะอยู่ในปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ที่ดาวเสาร์จะเข้าไปอยู่ในภพลาภะอย่างเต็มตัว จะทำอะไรเพื่อเป็นการปูรากฐานเพื่ออนาคต ก็ควรรีบทำซะตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ โดยที่จะต้องอ้างอิงจากดวงเมืองเป็นหลักนะคะ การขยับของดาวลักษณะนี้นะคะ ก็เหมือนเดินหน้าสามถอยหลังสองนั่นแหละค่ะ อย่าเพิ่งประมาทที่จะทำอะไรเกินตัว และในขณะเดียวกันก็อย่าทำให้ตัวเองเสียโอกาสในสิ่งที่ควรจะได้ และสุดท้ายนี้นะคะ ถึงแม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การขยับของดาวนะคะ จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ ที่เกิดขึ้นแค่ผ่านมานะคะ โดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้กับเรา ตรงกันข้ามนะคะ มักที่จะเข้ามาปลุกความรู้สึกบางอย่างในตัวเราให้มันตื่นขึ้นค่ะ แค่อาจจะไม่รู้ตัวกัน ช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ว่าคุณได้สะสมคุณค่า ความเข้าใจ ความมั่นคงบางอย่างไว้มากมาย ผ่านทั้งบททดสอบ ความเงียบ และความตั้งใจที่แน่วแน่ และตอนนี้นะคะ จักรวาลกำลังกระซิบคุณเบาๆนะคะว่า ถึงเวลาของคุณแล้วนะ และก็ไม่จำเป็นนะคะว่าคุณจะต้องใช้ความกล้าหาญอะไรมากมาย ขอแค่คุณกล้าที่จะเริ่มค่ะ เอาประสบการณ์ที่คุณสร้างแล้วก็สะสมมานะคะ ถึงเวลาที่ต้องเอามาสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง บางคนยังสามารถเผื่อแผ่ถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้ด้วยซ้ำ ถึงเวลาที่คุณจะได้แบ่งปันคุณค่าในตัวเองออกมาค่ะ มีทั้งความสวยงามและความอบอุ่นอย่างที่ตัวคุณเป็นกันนะคะ ผู้ที่มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศี และโดยเฉพาะเป็นดาววันเกิด หลังจากนี้นะคะ อย่าลืมให้เวลากับเสียงในใจของตัวเองค่ะ ถ้าคุณได้ยินเสียงนะคะ กำลังจะบอกคุณว่าลงมือทำ ก็ขอให้เชื่อมั่นแล้วก็เดินหน้าไปข้างหน้าอย่างภาคภูมิใจนะคะ อย่าเพิ่งไปกลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะบางครั้งนะคะ ในชีวิตจริงคนเรามันก็ต้องมีหลงทางกันบ้าง แต่ก็นั่นแหละค่ะ เพื่อให้เราได้เจอเส้นทางที่เป็นของเราเองจริงๆนะคะ และเมื่อใดที่คุณเปลี่ยนมุมมอง โลกของคุณก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่าทั้งหมดนี้นะคะ คือปีที่คุณกำลังจะกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง และครั้งนี้มันก็จะเป็นตัวเองที่ลึกและมั่นคงและกล้ากว่าเดิมค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ